อ่าพี่พี่ไอที่พี่บอกว่าจะให้ผมไปไอเก็บตัวซ้อมอะไรเนี่ยผมไม่ได้ไปนะนะ โอ้โหพี่ห้าล้านก็ไม่เอาห้าล้านต่อสัปดาห์ไม่ ครับพี่ขออภัยจริงๆพี่ สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซลเซียสแรงปืนสามสิบสองอุณหภูมิความชื้นยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก แตกสอง
โคตรโหดเลยพี่
อีกสาม
สวยมากเลยครับพี่มาลี
อีกสี่
โหดมากเลยครับพี่มาลี
อีกห้า
โคตรโหดเลยพี่มาลี
อีกหก
ทำไมพี่มาลีโหดขนาดนี้พี่มาลี
เจ็ด
โคตรโหดเลยพี่
แปด
ทำไมพี่โหดขนาดนี้พี่
เก้า
อันดับหนึ่งต้องเป็นพี่
สิบ
โคตรโหดเลยพี่
สิบเอ็ด
ทำไมพี่โคตรโหดขนาดนี้อันดับหนึ่งเลย
สิบสอง
โคตรโหดกระโดดยิง
สิบสาม
double one double two
สิบสี่
double three double five
สิบห้า
double two double ห้า
สิบหก
ดัมมายา number two
ทนายไม่ค่อยอยากจับสักเท่าไหร่หรอก
เกิน
เหลือแค่สิบเจ็ดคนแล้วในเซิร์ฟ
โคตรโหด
กูเจอแล้วตัวหนึ่งวิ่งมาอยู่
ไหนไหน
น่ะ แตกหัว
สวยพี่สวย
ไม่ไม่ต้องไปเก็บนะมันไกลของอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวจะตาย
ขนาดนี้พี่ยิงได้ไงเอา
ต้องเรียกว่า เทพเจ้า
ตอนนี้คนเพราะว่าคนดูคนดูฝีมือกูอยู่กูอยากได้ที่หนึ่งจนที่หนึ่งแล้วเหลือสามสิบสองคน
ใครมีคุณแปด
สามสิบสองคนแล้วพี่โคตรไว
เนี่ยเห็นไหมศัตรูมาแล้วหน้ามึงขับเรือมาแล้วน่ะอยู่บ้านหลังนั้นน่ะ
ยิงพี่
แตกเหลือตัวหนึ่ง
สวยพี่สวย
ไหนวะ
ไตหนึ่งหมด
สวยครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลไม่ต้องไปเอาของหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนนะเงียบก่อนนะกูจะจับไก่กูจะจับไก่กูจะจับไก่เงียบก่อนนะกูได้ยินไก่ยิงแล้ว
ครับพี่
สามสิบห้าฟาเรนไฮต์
ตายไหนวะ
เฮ้ยเงียบก่อนดิ แตกเยอะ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 เล่นกันแล้วมาเล่นกันแล้วหน้าพี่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 เจอว่าหมายแล้ว ไม่แตก ไม่แตก ดาวแตก ตากูเหมือนเหยี่ยวรู้จักปะ อินซีแรง อินซีแรง
เฮ้ยไอ้วุฒโตมึงชื่ออะไรมึงชื่อเบนไม่ใช่เหรอ
อะไรครับสวัสดีครับ
มึงชื่อวุฒเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบนแม่งไรสัตว์
ไอ้เหี้ยใครวะ
อ๋อผมกลับมาจากบราซิลครับ ขึ้นเครื่องครับส่วนตัว
พี่มาลีพี่มาลี
ครับผม
พี่แล้วถ้าพี่พี่มีเงินเยอะทำไมพี่ยังต้องมา
ครับผม
stream อีกอะครับ หรือว่าแบบ อยากจะโชว์
มีโปรเจกต์ไปอเมริกาต่อครับถ่ายแบบ
ฮะตอแหล
เฮ้ย
ครับ
แม่ผมไม่ได้พูดกับพี่มาลี
ทีมเกมอยู่ครับ
ใช่ผมคุยกับ
อ่าพี่พี่ไอที่พี่บอกว่าจะให้ผมไปไอเก็บตัวซ้อมอะไรเนี่ยผมไม่ได้ไปแล้วนะ
อ้าว
ผมขออภัยดีนะพี่นะ
ขอให้น้อยไปใช่ปะล่ะ
ครับผม
ทำไมมึงขี้โมจังวะ
เอ้า
ครับ
ไอ้เหี้ยตั้ม
โอ้โหพี่ห้าล้านก็ไม่เอาห้าล้านต่อสัปดาห์เลย ครับพี่ขออภัยจริงๆพี่ ครับผม
มาดิไอ้วุฒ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 
ครับ เนี่ยลองลองจ้างลองโอ้โห ครับครับ
Hey, wake up.
ตอนนี้ตอนนี้คือผมโหดที่สุดใช่ไหมพี่เลยเอาตรงๆเลยพี่ผมโหดที่สุดในวงการเกมที่พี่ดูมาครับ
วงการเกมปัญญา
ไอ้โง่เอ้ยเหี้ยตั้มมึงโง่จังวะ
ทำไมมึงโง่จังวะไอ้พี่
พี่มาลีมาแล้วครับพี่
ได้ครับได้ครับ ครับผมเดี๋ยวผมลองถามปรึกษาเพื่อนก่อนแล้วกันเล่นก่อน
เฮ้ยกูกดออกมาว่ะ
เอ้ากดออกเลย
ฮัลโหล
ไม่เป็นไรเนี่ยกูกูจอยเข้าไปได้ประจำ
ไอ้คิง
ไม่รู้อะ
คิง
ลอง
ซับเขาบอกว่าให้กูเก็บตัว เก็บตัวแบบไม่ต้องไป stream ไม่ต้องซ้อม
ไอ้วุฒิ
ผมไม่รู้ผมไม่เคย
ไม่มี
ลองเข้าไป
ไอ้เฮียไม่มีใครฟังกูเลย
ขอโทษพี่
เขาบอกว่าให้กูเก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่ต้อง stream ไม่ต้องอะไรให้อาทิตย์ละห้าล้าน แต่ขออย่าไปอยู่สังกัดอื่น